สวัสดีกันเลยนะกลับมาอยู่กับรายการ Akira Yamamoto เช่นเคยและวันนี้ก็มาอยู่กับเกม War Thunder อีกครั้งหนึ่งเพราะไม่รู้จะอัดอะไรดีอะนะ ซึ่งวันนี้ก็คิดว่าจะมาเล่น Spitfire หนึ่งในเครื่องบินที่มีชื่อเสียงที่สุดของสัมพันธมิตรในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดย Spitfire ที่จะมาขับวันนี้ก็คือ Spitfire Mark วัน เอ ซึ่งเป็น Spitfire รุ่นแรกสุดของอังกฤษตั้งแต่ช่วงก่อนเริ่มสงครามโลกครั้งที่สองจึงทำให้อาวุธที่ติดมันค่อนข้างแย่อะเนาะ มันใช้ Browning อะ <laughs> ใช้ เจ็ดจุดเจ็ด มอมออะ และยังเป็น บี อาร์ สามจุดศูนย์ แต่เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าสิ่งที่เรามีก็คือความสามารถในการเลี้ยว โดยเครื่องบินลำนี้มีความสามารถในการเลี้ยวที่วงแคบ ถือว่าค่อนข้างมาก เกือบจะพอๆกับญี่ปุ่นเลย โดยมีความวงเลี้ยวแค่ สิบห้า วิเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินที่เลี้ยวได้เร็วสุดๆเลย โดยวันนี้ก็จะมาขับ คิดว่าจะมาขับสองตาเหมือนเดิมอะเนาะ เพราะว่า <laughs> ไม่มั่นใจความสามารถตัวเอง เพราะส่วนตัวเป็นคนขับเครื่องบินแบบ head on flight ไม่เก่ง ก็จะมาขับแค่สองตาก็พอ ถ้ามันแพ้ก็แพ้ ถ้ามันชนะก็ชนะ ก็หวังว่าจะชอบวิดีโอนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าอยากรอวิดีโอใหม่ๆก็กด sub ไปด้วย เผื่อว่าวิดีโอใหม่ๆจะขึ้นมานะฮะ อ่ะ เอาล่ะ เลิกพูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวเข้าไปในเกมกันก่อนเลยดีกว่า เกไม่ ทำไมเป็น Flap Landing อ่ะ <laughs> เราต้องขึ้นบินสิ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แผนที่ อ่า คารินกอล อ่า มันเป็นหนึ่งในการรบระหว่าง อ่า สหภาพโซเวียตกับญี่ปุ่นนะเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรามาทำไม แต่ช่างมันเถอะ อ่า สำหรับคนที่สงสัยเรื่องกระสุนกับการกระสุนที่ใช้กับเส้นตัดของกระสุน อ่า ส่วนตัวใช้กระสุนเทเซอร์หรือกระสุนแสงสองวิถี เพราะว่ามันเป็นกระสุนเพลิงอะเนาะ ก็เลยใช้อะ ถึงแม้มันจะเจาะน้อยก็เถอะ แล้วก็ระยะการตัดกระสุน อันนี้ตัดเอาไว้ที่ ห้าร้อย เพราะว่าส่วนตัวยิงในระยะ ห้าร้อย บ่อยอะเนาะ ก็เลยจะตัดไปที่ ห้าร้อย เอา ก็ตามนั้นนั่นแหละ เดี๋ยวตัดช่วงที่บินบินระหว่างนี้แล้วก็ไว้ตัดไปตรงตอนที่เริ่มยิงกันเลยก็ได้ละมั้ง คิดว่านะ ส่วนตัวไม่มีปัญหาสู้กับสหรัฐเท่าไหร่ แต่สวีเดนนี่สิ สวีเดนมันเลี้ยวเร็วนะ เลยไม่ค่อยอยากจะสู้เท่าไหร่ อ่า ใช่ เกือบลืมไป ส่วนตัวเครื่องบินลำนี้เป็น skin อ่า skin ของ War Thunder Live ที่ไปโหลดมาเอา ไม่ใช่ skin ที่มีอยู่ในตัวเกมดังนั้น อ่ะ มันก็จะสีมันก็จะสดๆหน่อยอ่ะเนาะ ยังไม่นับรวม รวมรูปภาพใน cockpit อีกต่างหาก <laughs> อ่า สไตรวิช อ่า นึกชื่อไม่ออกจำไม่ได้ แต่รู้ว่าเป็นเอสของอังกฤษเนี่ยแหละ ใครสักคนหนึ่งเนี่ยแหละ จำไม่ได้แล้ว นานละ เห็นเป้าหมายละ ไม่รู้เหมือนกันจะบินถึงระยะเขาหรือเปล่า เพราะว่าพูดตรงๆนะ เขาค่อนข้างสูงพอสมควรเลยอะ สัก สี่พัน เมตร ก็จะพยายามบินให้สูงเร็วๆ แล้วก็ความไวให้มันทันๆอะ เพราะว่ามันเป็น วี สามสี่ อะ มันค่อนข้างไวอยู่นะ เหมือนจะไม่ทันซะแล้วสิ เขาทิ้งระเบิดไปละ โอ้ ช้าไปหน่อย ไม่เป็นไร ลำนึงก็ยังดี คาร์บูเรเตอร์ล่มอีกแล้วเรา ขับลำนี้ทีไรนี่ทำคาร์บูเรเตอร์พังตลอดเลย <laughs> สายเสีย ไม่ head on เหรอ บูอะไรอ่ะ เซ็ง ช่างมันนะ เขาไม่ head on แล้วก็ ช่างมันละกัน เพราะว่าบินมาเดี่ยวๆไง ถ้ามัน ถ้าไม่มีคนหนุนแล้วเดี๋ยวเรามีปัญหา เวลาเล่นในโหมด realistic เนี่ย เป็นไปได้ให้มากับเพื่อนด้วย อย่างน้อยก็มีตัวล่ออ่ะ อย่างน้อยเขา อย่างน้อยก็มีคนช่วยเราได้ ตอนเรากำลังยิงกับชาวบ้านชาวช่องเขา เอ่อ เห็นละ อ้าว หายไปไหนแล้วอะ เอ้า เครื่องบินตกอีก โถ่เอ้ย คนเขาอุตส่าห์บินลงมา พีหกสาม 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 อ๋อ ไอ ไอสามสิบมม สามสิบเจ็ดมม จำได้อยู่ รู้จัก รู้จัก อย่าไป head on ดีกว่า เพราะว่าเป็น พีหกสาม อ่ะนะ แต่พยายามไม่ head on อ่ะ เพราะว่า จุดห้าศูนย์นะเนาะ รอเขาหักขึ้นก่อน เพราะรู้ว่าเดี๋ยวเขาหักขึ้นแน่นอนนั่นไง เราอยู่หลังเขามีปัญหา นี่แหละถึงเชือกเลือกใช้กระสุนแสงอ่ะ เพราะมันมองเห็นง่ายดี เดี๋ยวเข้า ต้องรอตอนเขาเผลออ่ะ เพราะว่าถ้าจู่ๆตอนเนี้ยไม่ได้หรอก ก็เลยว่าจะรอจังหวะที่เขาเผลอเอา อืม ดูเหมือนเขาจะเล็งที่หกเอ็ดอยู่ อ๋อไม่ บี เอฟ เหรอ ใช่ใช่ใช่เล็ง บี เอฟ ด้านบน ทำอะไรไม่ได้แฮะ เขาอยู่สูงเกิน คาร์บูเรเตอร์ล่มอีกแล้วเรา โถ่เอ้ย มันก็ปล่อยเคียวเอ็ดกับ บี เอฟ จัดการเอาก็ได้มั้ง เดี๋ยวเราลงไปเอาภาคพื้นดินเอา อืม เพื่อนเราบินเร็วเร็วแฮะ คีหกเอ็ดอะ บินเร็วเกินอะ ตามไม่ทัน โอ้ยบินตามไม่ทันเลยอะ ขนาดว่าดิ่งด้วยกันแท้ๆ เออ เราตามไม่ทันฮะ เออ สำหรับคนไม่รู้จักลืมบอกอันนี้ไปนี่นะอ่า Spitfire อ่ะมันเลี้ยวไวก็จริงนะแต่ความเร็วมัน เอาตรงๆนะมันช้ากว่าเยอรมันอ่ะ <laughs> ช้ากว่าเยอรมันกับญี่ปุ่นอ่ะบางลำอ่ะนะ เอ่อโอเค หน้าอีกหน่อยหนึ่ง คิดว่ากระสุนเขาน่าจะหมดนะโอ้ ยังไม่หมดเหรอนึกว่ากระสุนหมดแล้วซะอีกเพราะว่าไม่เห็นแสงกระสุน เออ <laughs> เปิดทำแป๊บตัวเองหลุดอีกต่างหากเราไม่ได้เรื่องเลยเว้ย โธ่ อ้าวแล้วลำหน้า อ้าวแล้วไอ้นั่นหายไปไหนนี่ ช่างมันเถอะไปกลับก่อนละ อ่าหายไปลำนึงอ่ะ ไอไอลำหน้า ไออีอะไรสักอย่างอ่ะ เอ๊ะหรือว่าจัดการไปแล้วไม่น่าใช่ <laughs> เครื่องยนต์ดับไปแล้วโถ่เอ้ยไม่เป็นไรแถวนี้มันจอดได้อยู่ไม่มีปัญหา
Attention to the designated grid square! Roger that!
ฮะ fighter เหรอ เอ๊ะ bomber เหรอไม่รู้สิช่างมันเถอะจอดก่อนละกัน เบาๆนะมึง เบาๆ สรุปเป็น อีหนึ่งแปดห้าที่หนีไปได้จริงด้วยแฮะ ก็ถือว่ารอดนะเอาจริงๆอ่ะ เพราะว่าอยู่แค่ฐานอยู่แค่ตรงนี้เองจริงๆไม่นับว่าเจ๊งมันก็เจ๊งแหละ <laughs> ช่างมันเถอะ อืมเหลือแค่คนสุดท้ายก็คือ หนึ่งแปดห้าแต่เพื่อนเราบินกลับฐานกันหมดไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไว้ดูเกมหน้าเอาละกัน
Attention to the map.
โธ่อัพ บี อาร์ <laughs> สองจุดเจ็ดอะ รู้ไงเพราะว่ามันเป็น เอ็ม ดับเบิลยู อะ อะไรวะอ๋อเออ โถ่เอ้ยไม่เป็นไร เอ็ม ดับเบิลยู ก็ เอ็ม ดับเบิลยู วะ เห็นศัตรูละ คิว สอง หมายถึง ไอ แอล อะนะ <laughs> ไม่รู้จะอ่านไงเลยอ่าน U ตลอด จริงๆมันไม่น่าจะอ่าน U หรอก แต่ทางนี้อ่าน ไอ้จุดดำๆนั่นเครื่องบินเหรอ ใช่ไหม รู้สึกจะเป็นเครื่องบินนะ ไอ้จุดดำๆที่เห็นด้านหน้านั่นน่ะ เครื่องบินอะไรวะ <laughs> เครื่องอะไรวะ ทำไมมันลำดูใหญ่จังเลย ไม่ใช่ไอ้ เอฟ ดับเบิลยู สองร้อยเลยอะ เพราะ เพราะเยอรมันอยู่กับเราอะ เครื่องบินอะไรวะ อ๋อ โอเค เออ เข้าใจแล้วว่าทำไมจุดมันใหญ่จังเลย อ๋อ มีคนตามมาด้วยนั่นน่ะเอง ก็งงว่าทำไมจุดมันดูแบบ ดูไม่รู้เรื่องอ่ะ อืม ไม่เป็นไร เอาลำนี้ก่อนก็ได้วะ แต่จริงๆเห็นว่ามีเครื่องบินลำหนึ่งบินตาม อ๋อ ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว โอเค งั้นก็ช่างมันอะ ไม่เกี่ยวแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าลำนั้นมันติดอาวุธป้องกันยังไง เพราะพูดตรงๆนะ ไม่เคยเห็นคนขับเล่นเท่าไหร่อะ อ๋อ เห็นละ หลบก่อนละกัน แต่ให้ไปสู้กับไอ้ อิลสองนั้นไม่ไหวแน่นอนนะ เพราะว่ามันติดเกาะเนาะ อุ้ย อ้าว อ้าว ทำไมอยู่ก็น็อกอ่ะ กูทำอะไรอ่ะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย ทำไมอยู่ก็น็อกได้อ่ะ หายไปซะละ ช่างมันเถอะ อยู่ๆเขาก็น็อกอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันไปยิงโดนอะไรเขาหัก อยู่แถวนี้ นั่นไง เชี่ย สองลำเลยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่นั่น โอเค ลำนะไม่สน เราสนไอ้ เอส บี ทู ซี ก่อนละกัน เอ้ย น้ำมันโถเอ้ย เมื่อกี้กระตุกด้วยนะ โอเค ไฟไหม้ละ ทิ้ง สรุป อิวสี่ นั้นยังไม่ตายอีกเหรอ นานจังเลย อ๋อ กำลังหมุนอยู่ โอ๊ะ โถ่เอ้ย เล่นซะตกใจหมด ก็ว่าทำไมเสียงมันดังหางเสือหลุดนั่นน่ะเอง โถ่เอ้ยเซ็งชะมัดเลย ก็ว่าว่าทำไมเสียงมันดังปัง ตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แฮะ เหลือ เหลือแค่สี่อ่ะ เหลือแค่สี่กับเขาอ่ะ เขาอีกเยอะเลย ถึงเราจะเป็น Spitfire ก็เถอะ แต่สู้เยอะขนาดนั้นก็ไม่ไหวหรอก กำลังคิดอยู่ว่าจะสู้ยังไงดีกับสี่ต่อหกอ่ะ เพราะว่า คือไอ้สี่อ่ะ <laughs> สองก็เป็น bomber แล้ว ก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดี ส่วนตัวไม่อยากใช้สนามบินเป็นตัว <laughs> เป็นตัวในการสังหารศัตรูไง เพราะมันโดนเราได้ เลยไม่อยากใช้ อิวนี่พูดยาก เพราะว่าเกาะมันหนานะ ถึงแม้ว่าลำหนึ่งของเราจะเป็นไอ้ เอฟ ดับเบิลยู ก็เหอะ แต่มีสิทธิ์ว่าจะโดนแยกต่อยเร็วๆนี้ ต้องรีบๆไปจัดการก่อนที่ fighter มันจะเร่งเครื่องกลับมาหาเราได้ ไม่รู้เหมือนกันทำได้หรือเปล่า โอเค เหมือนจะมีพลปืนหลังเหรอ อ๋อไม่ใช่ โอเค คิดว่าแค่นี้น่าจะพอละ หรือเปล่านะ ไม่พอแฮะ อิวมันช้าก็จริงแต่มันอันนี้กว่า เดี๋ยวค่อยหาวิธีจัดการเอา ตอนนี้เราลองถอนออกก่อน เดี๋ยวรอให้มิกนั่นออกมาใกล้ๆก่อน เราบินเร็วกว่ามิกค่อนข้างเยอะ แต่เดี๋ยวเขาจะเร่งเครื่องตามเราทันได้ เราบินถอยก่อน อืม ไงดีนะ โอเค มิกสามเร่งเครื่องตามเรามาละ อืม ไม่ค่อยแนะนำให้ head on แฮะ แต่ไหนๆมันก็เหลือแค่สองลำละ จะ head on ไปก็คงไม่มีปัญหานักหรอก โดนนั่นน่ะ โอเค เหลือเท่าไหร่ พันแปด พันแปดจะจัดการแยกกับ <laughs> จะจัดการแยกกับอียังไงดีนี่ ยากมากเลยแฮะ พันแปดกับแยกแล้วก็อีเนี่ย เพราะว่าเราใช้แค่ เจ็ดจุดเจ็ด ไง อืม อ่า แยกเอาเรื่องแน่นอน เอาเรื่องสุดๆแน่นอน แต่เดี๋ยวกำลังคิดดูอยู่ว่าจะใช้แผนอะไรยังไง เพราะเขาต้องหาใครสักคนก่อนแน่นอน คือเขาเล่นเราก่อนแน่ๆ เพราะว่าเราเป็น fighter ลำสุดท้ายอะเนาะ fighter กับ bomber อะ เขาก็ต้องเล่น fighter อยู่แล้วสิ วู้ รอดไป เหลือแค่อีนั่นแหละ โถ่เอ้ย น่าจะไม่ได้ คิดไว้ละ คิดไว้ละว่ามันต้องมีกระสุนนัดเดียวโดน pilot แน่ๆ กับดวงเรานี่เนาะ นัดเดียวเข้า pilot เนี้ย เป็นเรื่องปกติเลย เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบกันก่อนละกันนะฮะ <laughs> ส่วนตัวจริงๆ Spitfire มันเป็นเครื่องบินที่ดีแหละ แค่ว่าทางนี้ขับไม่ดีเฉยๆ <laughs> พูดเลยว่าขับเครื่องบินไม่เก่งอะนะ แต่เรื่องนั้นช่างมันเถอะ อ่ะก็หวังว่าจะสนุกกับวิดีโอครั้งนี้ละกันเนาะ ถึงแม้ว่าจะเล่นแพ้ตาหนึ่งชนะตาหนึ่งก็แต่เรื่องนั้นช่างมันเถอะ ก็เต็มที่แล้วอะเนาะ ดังนั้นก็วันนี้ก็ขอจบวิดีโอกันแค่นี้ก่อนละกันนะฮะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ ถ้าอยากจะติดตามก็กด sub ไปเลยละฮะ จะได้รอวิดีโอใหม่ๆที่จะลงมาเร็วๆนี้ ก็วันนี้ก็ขอพอกันแค่นี้ก่อนละกันนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะฮะ